ท้องย่นยู่ยับย้วยหย่อนยานสารพัดปัญหา เคสนี้นะคะเราจะเห็นว่าท้องเนี่ยไม่ได้ป่องนะคะ แต่ปัญหาคือความย่นยับนะคะ วันนี้เรามาแนะนำเทคโนโลยีที่ช่วยในเรื่องของการกู้ผิวยู่ย่นยับให้กลับมาเรียบเนียนตึง โดยไม่ต้องผ่าตัดนะคะ เป็นเทคโนโลยีหนึ่งเดียวที่สามารถส่งผ่านพลังงานไปสู่ชั้นไขมันทำให้ไขมันของเราลดหดตัวลงได้นะคะ และทำให้ชั้นผิวหนังของเราที่ยู่ยับเนี่ยสามารถจัดการเรียงตัวคอลลาเจนขึ้นมาใหม่ได้ โดยที่ไม่ต้องผ่าตัดเลย ผลลัพธ์ของการทำตัวนี้นะคะ เห็นไหมเอ่ยว่าหน้าท้องจากย่นย่นยับยับเนี่ยหลังทำคือเรียบขึ้นเลยนะคะ ยกให้เป็นที่สุดของการแก้ปัญหาย่นยู่ยับย้วยหย่อนยานต้องเป็นฮีโร่ตัวนี้ของหมอเลยนะคะ ใครที่สนใจอยากจะแก้ปัญหาเหล่านี้ สามารถที่จะสอบถามเพิ่มเติมจากหมอได้เลยนะคะ